ช่วงเนี้ยอยู่ในอายุที่เด็กชอบถามว่า อุ๊ยทำไมของมาม่าไม่เหมือนของผมล่ะ จริงป่ะ อันนี้คือเป็นวัยของเขา ซึ่งมันปกติมาก เขาว่าบอกว่าช่วงศูนย์ถึงสองขวบอะก็คือสอนเขาเลยว่าเราอะมีอวัยวะที่แตกต่างกัน สอนเขาว่าแต่ละส่วนเรียกว่าอะไร นี่คือมือนะ นี่คือนมนะ คือใช้คำพูดปกติไปเลย ไม่ต้องตั้งชื่อพิเศษให้ เขาจะได้เรียนรู้ศัพท์ที่ถูกต้อง พอสองถึงสามขวบเนี่ยเขาก็จะเริ่มสนใจเป็นพิเศษแล้วว่า เอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่เหมือนกันไปจับได้ไหม เราก็จะต้องเริ่มสอนเขาเรื่อง private part ก็คือที่ส่วนบุคคลนึกออกไหมแล้ว private part เนี่ยก็คือส่วนที่ชุดว่ายน้ำครอบคลุมไว้ เราไม่สามารถไปจับของคนอื่นได้ แล้วก็ไม่ให้คนอื่นมาจับของเรา พอประมาณ สี่ถึงห้า ขวบก็จะเริ่มถามแล้วว่า เอ๊ะ แล้ว baby มาจากไหน คำถามที่ควรถามกลับไปก่อนเลยนะว่า แล้วหนูคิดว่ายังไง เพราะว่าเราอะอยากรู้ว่าเขารู้มากแค่ไหนแล้ว เราจะได้เติมเต็มข้อมูลไป บางครั้งเขาอาจจะได้ข้อมูลผิดๆ เราจะได้เช็คด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่า มัน age appropriate ถูกต้องกับอายุเขาไหม พอโตขึ้นมาหน่อยประมาณหกถึงแปดขวบ เราก็สามารถอธิบายได้ลึกขึ้น พอ แปด ขวบขึ้นไปฮอนด้าคิดว่ามันเป็นอายุที่โตพอแล้วที่จะอธิบายอย่างลึกซึ้งว่าแบบเออเนี่ยการที่จะสเปิร์มเข้าไปเนี่ยมันคืออวัยวะสองอันมันฟิตกันเป็นเหมือนเลโก้เป็น puzzle ที่มันพอดีฮอนด้าคิดว่าเรื่องพวกเนี้ยควรคุยเลย หลายคนก็บอกว่าเออถ้าเด็กถามก็แบบเมินเมินไปเขายังเด็กอยู่อย่าเพิ่งอธิบายฮอนด้าคิดว่าไม่ควรเมิน เพราะอีกหน่อยอ่ะเขาก็จะไม่กล้ามาคุยกับเรา ถ้าเราคุยแบบ scientific เลยอ่ะเป็น fact เป็นวิทยาศาสตร์คุยตรงไปตรงมาอีกหน่อยถ้าเกิดเขามีคำถาม หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจเขาจะได้กล้าที่จะเดินมาถาม เราจะได้คอยเช็คด้วยว่าข้อมูลที่เขามีอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่าค่ะ